สวัสดีค่ะ แม่มุ้ยกินแซ่บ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 
สวัสดีพี่น้องปองปายสุผู้สุคนพี่น้องจ๋า มาเด้อพี่น้องเอ้ยสีข้าว อืมมันผักกะเพรา อืม กะเพราอร่อยมาก
กะเพราอะไรคะ
กะเพราครัวในฟอร์ดค่ะ
พ่อได้ไหม
อืม พ่อ
ครับ ขอบคุณครับ
เค็มมาก
ดีนะ
อร่อยอร่อยอร่อยกะเพรากะเพรา
ฟอร์ดบอกว่ากินกับข้าวพอดี
เค็มจริงนะ
แซวแซวแซว วันนี้มีลูกค้ามาซื้อหน้าร้านไปห้ากล่อง มาเดี๋ยวมากินกันน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อยมากค่ะน้ำจิ้มซีฟู้ดใช้มะนาวแท้ค่ะมะนาวเป็นเกล็ดๆเลย อร่อยมาก อร่อยมากแม่
โอนได้ไหม
มาจ้ะ
โอนได้ไหม
อืม อืม
พี่ไปรถหนูไม่ได้เอาตังค์ลงตังค์ไม่มี
เสียวฟัน อืมอร่อย อืมจริงเหรอ อร่อยมาก มาจากกินต่อค่ะ อืม อืม อร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมากค่ะที่รักทุกท่านมา อืมปูไข่ดองพี่น้องเอ้ยปูไข่ดองพี่น้องจ๋า ปูไข่ดองมันเยิ้มมาแล้วค่ะ อืมดู อืม ใส่ข้าวลงไปค่ะ
ครับ
มาจากไหน
แต่บ้านอยู่นี่บ้านอยู่บ้านอยู่หน้าหน้าค่าย
อืม
แต่ว่าทำงานอยู่เพชร
อืม อร่อยสุดจริง
เพราะว่ามัน มัน เพจขึ้นเด้งกันเลย
อืม
ติดตาม
อืม อร่อยมาก
สแกนเหรอมันไม่สแกน
อืม
มันคือธนาคาร กสิกร
แม่บอกเลยนะคะว่ามันสุดจริง
เอแล้วไง
อืม อร่อยมาก
มันเป็นเป็นสองแถว
อร่อยมาก
ปลาเนี่ย
อืม
ก็ปอด เจนนี่
อืม
อันนี้อันนี้
อืม
นะพี่เขาไปไหนแล้ว
อืม
อยากได้บังคับ
แซ่บหลาย
อยากได้บังคับ
อืม
ว่าอยากไปกิน
แซ่บ
เที่ยว
อืม คนอ้วนพี่น้องกินหยังก็แซ่บ คนอ้วนคนไงพี่น้อง
หนูซื้อของนี้ ลูกค้ามันไม่ หนูว่าสินค้าก็ดูแบบสำรอง
เป็นเด็ก
เต็มกะเพราอร่อยมาก
เท่าไหร่คะ
อืม
อืมอันนี้จะเป็นหน่อย สีเขียว
อืม
สีเขียวอันนี้เป็นทุนใช่ปะ
อืม
ซื้อของเข้า
กุ้งแซ่บ กุ้งแซ่บพี่น้อง
อันนี้เป็นรายจ่าย
ให้ได้กินกุ้งแม่มุยเด้อพี่น้องเอ้ยหวานเจี๊ยบเลยพี่น้องจ๋า
สิบเป็นทุน
อืม
ส้มตำนี่ก็ คือ
อืม
ไม่ต้องแค่เคลียร์ไปแล้ว
และอันนี้
ส้มต
ส่วนใหญ่ค่าใช้จ่ายก็จะเป็นทุน
หิวเข่า
เขาจะเสีย
ำรู้แล้วแต่ว่าต้องช่วยกันทำ
อืม
เปิดผิด
โอ้ยข้าวหมดจานทำไงดีอ่ะ
ถ้าหมดจาน
เบิ้ลดิครับ
ตักมาจาน
นี่ผัดให้กินอีก
พอจะก่อน
สามวันติด กดแฮชแท็กไปเลยกะเพราหมูสามเย็น
นิดเดียวพอนะลูกนะเดี๋ยวอ้วน เบิ้งเบิ้งเบิ้งเหนียงได้พ่อ โอ๊ยมาที่ดิ เซตเนี้ยปูสี่กุ้งหนึ่งชิเช็คหนึ่ง ซีฟู้ดหนึ่ง
เมื่อเช้าเมื่อเช้า
จัดส่งฟรี เก้าร้อยเก้าสิบเก้าจากพันสอง
เอา
วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แม่มุ้ยกินแซ่บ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 